ครับสวัสดีครับผมปราโมทย์ซอฟต์แวร์นะครับ วันนี้ก็ มาสวัสดีกับทุกท่านนะครับที่ทำธุรกิจต่างๆอยู่นะครับท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยวันนี้ผม นำปัญหาเกี่ยวกับสต็อกสินค้ามาแนะนำนะครับมาแนะนำด้วยหัวข้อนะครับมีหัวข้อ ขึ้นว่าสี่ปัญหา การสต็อกสินค้าที่ต้องรับมือด้วยระบบสต็อกสินค้า นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาแนะนำในเรื่องสต็อกเนี่ยก็จะมีโปรแกรมนะครับที่ผมได้จัดทำขึ้นเป็นโปรแกรมอัจฉริยะนะครับที่สุดยอดมากๆนะครับในการทำสต็อกสินค้านะครับซึ่งปัญหานะครับปัญหาสี่ปัญหาเนี่ยนะครับผมจะมาพูดคุยทีละปัญหาแล้วกันนะครับสี่ปัญหาที่ผมว่าก็คือ เกี่ยวกับการสต็อกสินค้าในการเปิดธุรกิจต่างๆนะครับนอกจากจะ ต้องรับมือนะครับกับคู่แข่งแล้วก็รับมือกับลูกค้าแล้วนะครับเรา ยังต้องเตรียมรับมือนะครับกับปัญหาเกี่ยวกับสต็อกสินค้าที่ต้องเจออีกด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาบอกถึงปัญหายอดฮิตนะครับที่หลายๆคนหลายๆร้านนะครับเจ้าของธุรกิจหลายๆร้านที่ จะต้องเจอนะครับมาไว้นะครับ ที่ต้องเจอเกี่ยวกับสต็อกเนี่ย มาเพื่อ เตรียมรับมือและวิธีแก้ไขปัญหาเมื่อเจอปัญหาเหล่านี้นะครับที่เราจะมาเตรียมรับมือกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาเริ่มในเรื่องของอปัญหาสต็อก ยอดฮิตก่อนนะครับปัญหาที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับการเช็คสต็อกสินค้าทีไรนะครับยอดของ สินค้าเนี่ยไม่เคยตรงสักทีนะครับซึ่งผมว่าหลายๆธุรกิจหลายๆท่านก็อาจจะ คุ้นๆนะครับหรือเคยเจอนะครับกับปัญหาเหล่านี้อยู่อยู่อยู่เรื่อยๆอยู่เป็นประจำอยู่เนืองๆนะครับ ปัญหานี้นะครับหลายๆที่นะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับไปพบปะกับลูกค้าเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับก็จะเจอว่าเช็คสต็อกทีไรไม่เคยตรงสักทีนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ย เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าการเช็คสต็อกสินค้านะครับบางที่นะครับบางธุรกิจเช็คไปแล้วเมื่อต้นเดือนนะครับ ยังไม่ทันกลางเดือนนะครับสต็อกสินค้าก็ เริ่มจะไม่ตรงเริ่มมั่วอีกแล้วนะครับซึ่งปัญหาแบบนี้เนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆร้านนะครับคงจะเจอ เป็นอย่างแน่แท้เลยนะครับผมว่านะครับ ก็เนื่องจาก ร้านค้าที่ไม่มีระบบ สต็อกสินค้าควบคุมนะครับที่ดีทำให้การ บันทึก ซ้ำบ้างนะครับในบางครั้งก็ ลืมบันทึกบ้างนะครับหรืออาจจะใช้โปรแกรมนะครับ Excel ในการเก็บข้อมูล ในข้อมูลของสต็อกสินค้าเนี่ยนะครับพอเช็คสต็อกเมื่อไหร่ก็เจอกับปัญหาสต็อกไม่ตรงทุกครั้งนะครับถ้าเรามีระบบสต็อกสินค้าที่ดีและสามารถที่จะช่วย นะครับจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถจะ จัดการบริหารสต็อกได้อย่างมีระบบ นะครับ พร้อมทั้งยังสามารถที่จะตัดสต็อก ออกได้เองอัตโนมัตินะครับก็คือ ระบบโปรแกรมอัจฉริยะที่ผมมาแนะนำกับทุกท่านเนี่ยคือไม่ว่าจะ นำสินค้าเข้าสต็อกหรือว่าขายสินค้า ออกไปนะครับหรือว่าเบิกสินค้าออกไปเกี่ยวกับงานช่างอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งระบบตรงนี้ ตัวโปรแกรมเองนะครับสามารถที่จะตัดสต็อกได้เองอัตโนมัติอยู่แล้วซึ่งตรงนี้จะช่วย ให้ท่านเนี่ยลดความผิดพลาดได้ เป็น อย่างดีเลยนะครับและยังติดตามข้อมูลนะครับการเคลื่อนไหวของสินค้าทั้งหมดได้อีกด้วย นะครับซึ่งเดี๋ยวในหัวข้อต่อมานะครับ เราก็จะมาดูว่า ถ้าเกิดของมันหายเนี่ยเราจะตาม นะครับหรือเช็คหรือตรวจสอบเนี่ยข้อมูลได้อย่างไรนะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็นหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาประมาณสี่หัวข้อนะครับเกี่ยวกับปัญหา สต็อกสินค้ายอดฮิตนะครับสำหรับ